คนรวยคิดบวกอยู่เสมอ วันนี้เรามาดู mindset ของคนรวยเขาคิดกันอย่างไร เขาจึงรวย ข้อ 1 ชีวิตเป็นของเรา อย่าให้คนอื่นมาตัดสินเรา คนล้มเหลวส่วนใหญ่ชอบตัดสินคนอื่น พวกเขาจะบอกว่าคุณไม่มีค่าอะไร คุณไม่ได้เรื่องแค่ไหน คุณทำอะไรไม่ได้ หรือแม้กระทั่งคุณจะล้มเหลว พวกเขารู้ได้ยังไง เปล่า พวกเขาไม่รู้เลย พวกเขาแค่อยากให้มันเป็นจริง เพราะว่าความรู้สึกที่ดีที่สุดที่คนล้มเหลวต้องการก็คือ อยากเห็นคนอื่นเป็นเหมือนกับพวกเขา ยิ่งแย่กว่าเท่าไหร่ ยิ่งดี แต่ไม่ต้องดีกว่าฉัน ลองไปอยู่ใกล้ชิดกับคนสำเร็จสักพักหนึ่ง แล้วคุณจะรู้ว่าพวกเขามีอะไรที่แตกต่างจากคนล้มเหลว ที่แน่ๆเลยก็คือ พวกเขาจะไม่ตัดสินใคร และไม่ยอมให้ใครมาตัดสินด้วย คนสำเร็จจะมองว่าการที่เราเนี่ยไปตัดสินคนอื่น ว่าเขาทำอะไรไม่ได้ เป็นเรื่องไร้สาระ เป็นเรื่องที่งี่เง่า เสียเวลา และการเชื่อคนอื่นตัดสินว่าเราทำอะไรไม่ได้ เป็นเรื่องที่งี่เง่าไร้สาระยิ่งกว่า เพราะความจริงก็คือ ไม่มีใครตัดสินใครได้ทั้งนั้น สองสิ่งที่อยากจะให้คุณลองทำนับจากวันนี้ไปก็คือ ก่อนที่คุณจะว่าใครว่าเขาทำอะไรไม่ได้ หรือจะล้มเหลว ให้ดูตัวเองก่อน และก่อนที่คุณจะเชื่อที่ใครพูดว่าคุณทำอะไรได้หรือไม่ได้ หรือว่าจะล้มเหลวหรือเปล่า ให้ดูเขาก่อน เพราะคุณอาจจะเข้าใจว่าที่คุณตัดสินคนอื่นก็เพราะว่าตัวคุณเองน่ะล้มเหลว หรือที่คนอื่นตัดสินคุณก็เพราะว่าตัวเขาเองล้มเหลว เพราะคนสำเร็จไม่มีทางทำอย่างนั้น เพราะถ้าคุณมีโอกาสได้คุยกับคนสำเร็จ ต้องมีสักครั้งที่เขาจะสอนคุณว่าชีวิตเป็นของคุณ อย่าให้ใครมาตัดสินคุณ จงเชื่อมั่นในตัวเอง และทำในสิ่งที่คุณเชื่อ ข้อ 2 ทุกคนจะวิจารณ์สิ่งที่เราทำเสมอ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบสิ่งที่เราทำ ถ้าคุณคิดจะทำอะไรสักอย่าง คุณจะเจออะไรเยอะกว่าที่คิด และยิ่งได้คุณแคร์คนอื่นมากจนเกินไป คุณก็จะยิ่งเจออะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี ยิ่งไปกว่านั้น อย่างแรกก็คือ ทุกคนจะวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่คุณกำลังทำ แทบไม่มีสักคนที่จะไม่สนใจว่าคุณทำอะไรอยู่ ยิ่งถ้าเป็นสิ่งที่เขาทำไม่ได้ หรือไม่ได้ทำ พวกเขาจะมองว่าคุณทำได้ดีแค่ไหน และวิจารณ์ไปตามความคิดเห็นส่วนตัว บางคนก็อาจจะวิจารณ์ในแง่ลบ อิจฉา หรือว่าคิดลบ แต่เชื่อสิว่าแทบไม่มีใครที่จะไม่พูดถึงสิ่งที่คุณทำ ดังนั้นก่อนที่คุณจะทำอะไร ก็ต้องเตรียมตัวรับเอาไว้ อย่างที่สองก็คือ อาจจะแปลกที่ทุกคนวิจารณ์สิ่งที่คุณทำ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบสิ่งที่คุณทำ แต่มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ บางคนอาจจะไม่ชอบสิ่งที่คุณทำ เพราะเขาคิดว่ามันเหลวไหล ไร้สาระ โง่เง่า น่าขำ หรือดูยังไงก็ไม่มีทางสำเร็จ เขาถึงคิดว่าคุณบ้าที่จะทำมัน แต่ถามว่าถ้าคุณบ้าแล้วรวยเอาไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากทำอะไรก็ทำไปเลย ไม่ต้องแคร์คำพูดของใคร เพราะว่าไม่มีใครมองเห็นความสำเร็จของคุณ ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้น นอกจากคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ ดูอย่างเช่นคนสำเร็จ ตอนนี้พวกเขาเริ่มทำอะไร ถามว่าพวกเขาโดนวิจารณ์ไหม เช่นอีลอน มัสก์เขาโดนหนักมากครับ แต่พวกเขาก็ยังทำต่อไป ก็เพราะว่าไม่มีอะไรในโลกที่เราทำแล้วจะไม่ถูกวิจารณ์ ไม่มีอะไรในโลกที่เราทำแล้วจะไม่มีใครพูดถึง ข้อ 3 ถ้าหากเราคิดว่าเราเป็นใคร เราก็จะเป็นคนคนนั้นจริงๆ คนอื่นคิดว่าเราเป็นใครมันไม่สำคัญ เท่ากับเราคิดว่าเราเป็นใคร มีแต่คนล้มเหลวที่เชื่อว่าพวกเขาเป็นในสิ่งที่คนอื่นพูดเท่านั้น และมีแต่คนสำเร็จที่พูดว่าเขาเป็นในสิ่งที่เขาเชื่อ คุณอาจจะเคยรู้สึกทึ่งที่ได้ยินคนสำเร็จบางคนพูดว่า เขารู้มาตั้งนานแล้วว่าเขาจะสำเร็จ จะรวย และกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เขารู้ได้ยังไง อะไรทำให้เขาเชื่อแบบนั้น คำตอบง่ายๆคือ เขาเชื่อตัวเขาเอง มีอะไรบางอย่างมาให้เปรียบเทียบอยู่เสมอ ถ้าคุณจินตนาการว่าคุณเป็นเต่า คุณก็จะคลานไปอย่างช้าๆ ถ้าคุณจินตนาการว่าคุณเป็นกระต่าย คุณก็จะวิ่งกระโดดไปเร็วขึ้นสักหน่อย ถ้าคุณจินตนาการว่าคุณเป็นนก คุณก็จะบิน ไม่มีทางที่คุณจะคิดว่าตัวเองเป็นนก แล้วคุณจะไม่เห็นปีกของตัวเอง และจะไม่กางปีกบิน และจะไม่เห็นตัวเองอยู่บนท้องฟ้า ในทางกลับกัน ก็ไม่มีทางที่คุณจะคิดว่าตัวเองเป็นเต่า แล้วจะไม่เห็นขาสั้นๆของตัวเอง จะไม่คลานไปอย่างช้าๆ และไม่เห็นตัวเองอยู่บนดิน ในชีวิตนี้คุณจะทำอะไรได้หรือไม่ได้ ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณคิดว่าคุณเป็นใคร คนล้มเหลวมองตัวเองเป็นผู้แพ้มาตั้งแต่ต้น ส่วนคนสำเร็จมองตัวเองเป็นผู้ชนะมาตั้งแต่ต้น เพราะความคิดนี้เองทำให้จุดลงเอยของชีวิตแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวจำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณเป็นใคร คุณจะทำสิ่งที่คนคนนั้นจะทำ คุณจะมีสิ่งที่คนคนนั้นจะมี แค่คุณเปลี่ยนความคิดว่าคุณเป็นใคร ทุกอย่างในชีวิตคุณก็จะเปลี่ยน ข้อ 4 ไม่มีใครไม่คู่ควรกับฝันใหญ่ ประโยคที่แย่ที่สุดที่ใครบางคนจะพูดได้ก็คือ ฉันไม่คู่ควรกับฝันใหญ่ ทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้น เพราะเขาเกิดมาต่ำต้อยหรือเปล่า เพราะคนอื่นดูถูกเขาหรือเปล่า หรือเพราะว่าเขาไม่เคยเชื่อมั่นในตัวเองเลย แล้วถ้างั้นฝันใหญ่มันมีไว้สำหรับใคร สำหรับคนที่เกิดมาพร้อมทุกอย่างหรือเปล่า หรือถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง ทำไมมีคนยากจน ต่ำต้อย เรียนไม่จบ ถึงสามารถร่ำรวยได้ อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาคิดว่าพวกเขาคู่ควรต่างหาก มีคนประเภทเดียวในโลกเท่านั้นที่ไม่คู่ควรกับฝันใหญ่ก็คือ คนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง คนที่ดูถูกตัวเอง คนที่ดูถูกตัวเองไม่ใช่แค่ไม่คู่ควรกับฝันใหญ่ แต่เขาไม่คู่ควรกับอะไรทั้งนั้นในชีวิตนี้ ไม่ใช่เพราะว่ามันคือความจริง แต่เพราะเขาคิดว่ามันเป็นความจริง เขาก็เลยทำให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตของพวกเขา ลองไปยืนตรงหน้าคนสำเร็จและบอกว่าคุณไม่คู่ควรกับฝันใหญ่ และเขาจะบอกกับคุณว่าเปล่า คุณไม่ได้ไม่คู่ควร คุณแค่ดูถูกตัวเองเท่านั้นเอง เพราะว่าไม่มีความฝันใดในโลกที่ใหญ่เกินไปสำหรับคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง คนที่เคยยากจนสุดๆ แล้วกลายเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้าน มีมาแล้วมากมายในโลกใบนี้ คนที่เคยต่ำต้อยสุดๆ แล้วกลายเป็นคนที่สำเร็จยิ่งใหญ่ระดับโลกก็มีมาแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าจะมีความฝันใดที่คุณทำให้กลายเป็นจริงไม่ได้ เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของความฝัน แต่มันขึ้นอยู่กับขนาดของใจคุณ ถ้าคุณใจใหญ่ ใจกล้า และใจสู้พอ คุณย่อมคู่ควรกับความฝันทุกอย่างในโลกใบนี้ ข้อ 5 โชคชะตาไม่ได้กำหนดชีวิตเรา เราต่างหากที่กำหนดชีวิตของตัวเราเอง คุณเบื่อไหมกับคำว่าโชคชะตาไม่เข้าข้างฉัน และเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยชอบพูดถึง คนคนนั้นก็คือคนล้มเหลว ถ้าคุณเชื่อจริงๆว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเป็นเพราะว่าโชคชะตา ไม่ใช่เพราะว่าตัวคุณเองสร้างมันมา แน่นอนไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าโชคชะตามีส่วนกำหนดชีวิตเรา ไม่งั้นทุกคนก็คงเกิดมารวยกันหมดแล้ว เพราะว่าเลือกเองได้ แต่ถามว่ายังมีอะไรอีกไหมนอกเหนือจากสิ่งที่ติดตัวเรามาตอนเกิดที่เราเลือกไม่ได้ คำตอบก็คือไม่มี ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานั้นนับตั้งแต่วันที่เราคิดและทำอะไรเองได้ มันคือทางเลือกจากการตัดสินใจของเราเอง จงโยนคำว่าโชคชะตาทิ้งไป แล้วเริ่มโฟกัสที่ตัวเองจะดีกว่า อย่าพูดอะไรเกี่ยวกับโชคชะตาอีกแม้แต่เพียงครั้งเดียว และพูดแต่คำว่ามันคือผลลัพธ์จากการกระทำและความตั้งใจของฉันเอง คนล้มเหลวจะโทษโชคชะตาไปตลอดชีวิต พวกเขาถึงเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตตัวเองไม่ได้เลย แต่คนสำเร็จไม่เคยโทษโชคชะตา พวกเขาเชื่อว่าพวกเขายืนอยู่เหนือโชคชะตา อะไรก็ตามในชีวิตพวกเขาจึงเป็นไปได้เสมอ จำไว้เลยว่าทุกอย่างในชีวิตคุณคือผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณคิดและทำในอดีต มันไม่มีอะไรมากกว่านั้น คุณรวยก็เพราะว่าคุณขยัน คุณตั้งใจ คุณจนก็เพราะว่าคุณท้อถอยและเกียจคร้าน หรือเพราะว่าคุณอาจจะรวยเพราะว่าทำงานไม่หนัก แต่ทำงานอย่างฉลาด หรือจนเพราะว่าคุณทำงานหนักแต่ไม่ฉลาด ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อน ก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Goal สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณจากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก LINE ID ตามนี้ได้เลยครับ